เป็นจังไปพักก่อน เออพัก เสียงเนี่ยแบบ เสียงอยู่บ่
ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพรักฮักแพงมื้อนี้ พอดี
นี่
แม่ค้าเพิ่นมาขายของเนาะคุณแม่ป้าสวัสดีครับแม่ป้าสวัสดีครับโอ้อยู่ดีมีแห้งมื้อนี้บ่าวอีสาน
สวัสดีจ้า
ได้ FC เพิ่มอีกผู้หนึ่งเนาะ
ขายของผักสดๆแตงสดๆเลย
แม่ป้าเพิ่นขยัน ออกกำลังกายแต่เช้าแล้ววะหาขายโอ้นี่ก็มะเขือพี่น้องมะเขือ อ่ะ นี่ครับมะเขือเขือเพิ่นปลูกเองเด้อพี่น้องบ่แม่นธรรมดา
ปลูกเอง
ผักปลูกเองผักมีซีซ้อน
ปลอดสารพิษเลย
ปลอดสารพิษ
ให้สวยคือข้าวเจ้ากับบ่สวย
เออ
เจ้าก็จ้างไว้ในป้า
บ่สั่งก็ได้ให้สวยคือข้าวเจ้ากับบ่สวย
<laughs> โอ้ เพิ่นเอิ้นว่าทำมาหากินเนาะพี่น้องเป็นอาชีพของเพิ่น
เออ
ส้มผักก็แซ่บแซ่บพี่น้องเนาะบ่าวอีสานกินสดหัวน้ำบ่แม่นธรรมดาเนาะครับผม พี่น้องเฮาต้องการ หมากพริกหมากเขือเนาะครับส้มผักผักมีซีซ้อนมะเขือเทศอู้ถุงนึงอะไรมะเขือเทศเนาะ
10 บาท เดี๋ยวก็เอามาสิมา
เพิ่นก็เป็นแม่ป้าบ่าวอีสานนี่แหละเนาะหาขายสิ่งขายของทุกเช้าทุกแลงเนาะซอยสนับสนุนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ปลอดสารพิษเพราะว่าปลูกเองเนาะป้าเนาะ
เออปลูกเองอยู่หน้าบ้านหน้าช่อง
เขือเปราะก็มีนะครับผมเขือเปราะ กับผลอู้คักหลายนะครับผมเนาะ
หน้าบ้านหน้าช่อง
มื้อนี้เพิ่น มาฮอดบ้านฮอดช่องบ่าวอีสานก็โอ้เอาหลายถุงอยู่ซอยเพิ่น <laughs> พี่น้องเฮาซอยสนับสนุนแม่ค้าเฮาบริการถึงที่แล้วว่า
บริการถึงที่
ด้วยจักรยานคู่ชีพเนี่ย <laughs> บอยเพิ่นเอาแบบ เติร์ดเนี่ยเพิ่นก็ว่าโอ้ยมันบ่ได้ออกกำลังกายแล้วว่าเราก็เลยเอาแบบธรรมดาเนาะเอาพี่น้องเฮาฝากไว้ในกันแล้วกันนะครับเด้อเนาะซอยสนับสนุนเห็นอยู่หม่องใดก็ควักโลดนะครับผม
ละได้ออกกำลังกายในตัว
ออกกำลังกายในตัว นะครับมื้อนี้ก็ได้มาบ่าวอีสานขออนุญาตเพิ่นเนาะถ่ายให้เพิ่นขายสิ่งขายของให้มันๆว่าซั่นเนาะทางช่องบ่าวอีสานเป็นแคนนะครับขอบคุณครับ